เสร็จแล้วบอกครับพี่ เดี๋ยวขอมุมนี้รูปหนึ่ง
ทุกคนมารอเจอใครคะ อ๋อ ไม่ใช่แค่แฟนๆนะผู้บริหารก็รอเหมือนกันเสียงดังมาก ถ้าเสียงดังขนาดนี้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ขอเสียงกรี๊ดแล้วก็ขอเสียงปรบมือหน่อยให้กับพรีเซนเตอร์ของเราค่ะ คุณโจอี้
ช็อกโกแลตเข้มข้น ข้าวโพดกรอบกรอบคาราเมลเยิ้มๆอร่อยเวเฟอร์อะไรเนี่ยใหม่ทิวลี่บิ๊กบอมอร่อยระเบิดฟินกระจาย โจอี้ทิวลี่บิ๊กบอม ช็อกโกแลตเข้มข้น ข้าวโพดกรอบกรอบคาราเมลเยิ้มๆอร่อยเวเฟอร์อะไรเนี่ยใหม่ทิวลี่บิ๊กบอมอร่อยระเบิดฟินกระจาย
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดดังๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ทุกคนคะเคยเห็นแต่ในโฆษณาไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ตัวจริงหล่อขนาดนี้เนี่ย ใครว่าหล่อขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
นะครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โห วันนี้แฟนๆมาเยอะขนาดนี้ โจอี้ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นมากครับ
อยากรู้วิธีหายตื่นเต้นไหม
อยากรู้ครับ
เราต้องขอกำลังใจจากแฟนๆ เดี๋ยวลองขอแบบหวานๆหน่อย
<laughs>
<laughs> มาลองดูว่าเขาจะขอยังไงนะคะ
ขอเสียงหน่อยจ้า
หวานขนาดนี้กรี๊ดอีกทีได้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
โอเค เชิญนั่งเลยนะคะเชิญนั่งเลยนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงไลฟ์สไตล์กันบ้าง
ครับ
เราแอบไปเห็นนะใน Facebook แฟนคลับบอกว่าคิวของโจอี้เนี่ยแน่นมากๆ มีงานทุกวันเลยทำงานทุกวันแบบนี้เหนื่อยไหมจ๊ะ
มีเหนื่อยมีเครียดบ้างครับบางวันนี้แบบคือวันหยุดนี่ก็แบบเขาเรียกว่าซ้อมทำเพลงอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าผมมีตัวช่วย
อืม ว้าว เวลาเหนื่อยเขาทำเพลงคิดเพลงไม่ออกตัวช่วยคืออะไรคะโจอี้
ทิวลี่บิ๊กบอมจ้ะ
โอ้ มันยังไงคะเวลาที่แบบเหนื่อยแล้ว คิดเพลงไม่ออก หยิบทิวลี่บิ๊กบอมขึ้นมากัดปุ๊บ มันรู้สึกไงจ๊ะ
มันรู้สึกมีพลังงานในการแบบใช้ชีวิตหรือการทำสิ่งต่างๆนะครับ
ทำให้เราแบบว่าคิดเพลงออกมีพลังงาน
ใช่แล้วครับ
มี energy นะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วทีนี้นะคะเราทราบมาว่าเนี่ยคุณโจอี้อะค่ะ ชอบทานทิวลี่มาก ๆ เลย
โอ้อยากบอกว่า ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กๆเลยครับตั้งแต่แบบ
อืม
น่าจะแบบประถมเลยก็ว่าได้นะครับแบบว่า
ค่ะ
ทานตลอดคือ สมมติยายขอตังค์ยายอย่างเงี้ย2 บาทไปละทิวลี่
อ่า 2 บาทได้ทิวลี่แล้วนะคะ
ใช้ก่อน ครับ
คือชอบตั้งแต่เด็กแล้ววันนี้ค่ะ พอโตขึ้นมาได้เป็นพรีเซนเตอร์ของทิวลี่รู้สึกยังไงบ้างคะ เล่าถึงความประทับใจให้เราฟังหน่อยค่ะ
โหมัน ต้องตอนอื่นต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่เลือกผมด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจากที่เราแบบว่า ขอตังยายที่อยู่บ้านนอกนะครับอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยขอตังยาย2
ครับ
บาทไปซื้อขนมก็ซื้อทิวลี่อะไรแบบนี้จนมาถึงตอนนี้เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้เห็นการแบบเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างของทิวลี่จนมาตอนนี้มีทิวลี่บิ๊กบอมมันก็น่าตื่นเต้นแล้วก็มันได้
อ่า
texture ใหม่ด้วยครับก็อร่อย อร่อยแบบ อร่อยขึ้นไปอีก
พูดอย่างนี้แล้วนะคะ ผู้บริหารยิ้มเลยนะคะ นอกจากเครียดคิดไม่ออกก็ทานทิวลี่บิ๊กบอมนะคะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงทิวลี่บิ๊กบอมแล้วเป็นตัวใหม่ใช่ไหมจ๊ะได้ลองทานแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ลองทานแล้วจ้ะ
ชอบไหมอยากให้รีวิวให้ทุกคนฟังหน่อยว่าทานทิวลี่บิ๊กบอมแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้อยากบอกว่า คือ มันจะได้ texture ใหม่มากๆนะครับคือจะมีความเป็นเวเฟอร์ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
มีความหอมของช็อกโกแลตแล้วก็ มีคาราเมลด้วยนะครับแล้วก็ได้เคี้ยว ข้าวพองด้วยครับมัน ใหม่มากๆกรุบกรุบจ้ะกรุบกรุบ
ข้าวพองมันจะแบบกรุบกรอบนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดพูดเฉยๆเนี่ยนะคะ เราจะไม่เห็นภาพ
ครับ
ต้องลองค่ะเพราะว่าไม่ลองไม่รู้
ลอง โอเคครับ
พอลองแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคนจะรู้สึกว่าอร่อยจนต้องตะโกนว่า
อร่อย เวเฟอร์อะไรเนี่ย
เราเอาอีกทีไหม
ได้ครับ
อีกทีเนี้ยให้โจอี้พูดว่าอร่อยจนต้องตะโกนว่าแล้วให้แฟนๆพูดดีไหม
ได้ครับ
ลองดูลองดู หนึ่งสองสาม
อร่อยจนต้องตะโกนว่า
โอ้โห
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม
ปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ นอกจากเป็นแฟนโจอี้แล้วก็ยังเป็นแฟนทิวลี่ด้วยน่ารักมากๆนะคะ
ครับ
เอาล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะคะที่ได้ชิมแล้วติดใจนะคะ ก็สามารถซื้อได้ ทีนี้เราก็อยากรู้สิว่าซื้อที่ไหนได้บ้างคะ
ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยครับหาซื้อง่ายมากครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ ตุนได้ตุนเลยค่ะ เพราะว่าราคาแค่ 5 บาทเท่านั้นนะคะ
อ่า
เอาละค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้มีแค่โจอี้นะคะ เดี๋ยวเรามีผู้บริหารคนสำคัญที่จะมาเล่าถึงทิวลี่บิ๊กบอมผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ แล้วการนี้นะคะดิฉันนะคะขอเรียนเชิญผู้บริหารคนสำคัญค่ะ ขอเรียนเชิญคุณฐานันท์สุวรรณรัตน์นะคะ รองประธานและผู้จัดการทั่วไปประเทศไทย ลาวและกัมพูชา บริษัท URC ประเทศไทยจำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะนะคะ โอ้โห ตุ๊กตูนแอบเห็นแบบหลายงานมากเลยคุณฐานันท์วันนี้อยากจะมาถามมากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ขอถามก่อนเลยค่ะ กับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ Chili Big Bomb มีความโดดเด่นและความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ครับก็สวัสดีครับทุกท่านก็ก่อนอื่นนะครับผลิตภัณฑ์ทิวลี่ของเราเนี่ยคือถ้าอยู่ในเราพูดถึงเวเฟอร์นะครับหรือว่า
ค่ะ
coated wafer ที่เคลือบช็อกโกแลตเนี่ย ทิวลี่เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทยเนาะ
เบอร์หนึ่งในประเทศไทย
เป็นเบอร์หนึ่งนะครับซึ่งเราก็อยู่ในตลาดบ้านเรามามากกว่า 20 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
นะครับมีส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยมากกว่า1ใน3นะครับ
อืม
คราวนี้เราก็เลยคิดว่าเนื่องจากเราเป็นผู้นำทางการตลาดเนี่ยเราก็อยากที่จะนำนวัตกรรมใหม่ๆนะครับมาให้กับผู้บริโภคเนี่ยได้ลองแล้วก็เปิดมิติความอร่อยนะครับโดยการออกตัวทิวลี่บิ๊กบอมออกมานะครับความพิเศษของตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับก็คือว่า
ค่ะ
เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะมีเวเฟอร์ซึ่งเป็น เนื้อเวเฟอร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ความอร่อยของทิวลี่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยเราเสริมไปด้วยข้าวพองนะครับซึ่งจะมีรสชาติกรุบกรอบนะครับ
อ่า กรอบกรอบ
เสริมด้วยคาราเมลอีก2ชั้น
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวเฟอร์ทางทิวลี่เนี่ยจะดังเรื่องของช็อกโกแลต
อืม
เราก็สอดไส้ช็อกโกแลตที่เข้มข้นทั้งด้านในแล้วก็เคลือบด้านนอกด้วย
อ๋อ
นะครับก็คือเปิดมิติความอร่อยนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือตัว Big Bomb นะครับซึ่งพอกัดลงไปเนี่ยจะรู้สึกถึงความอร่อยเนี่ยเต็มคำเลยนะครับ
อ่า นะคะ ทีนี้นะคะพูดถึงตัวทิวลี่บิ๊กบอมแล้วนะคะ เป็นเวเฟอร์อันดับหนึ่ง เวลาเลือกพรีเซนเตอร์ก็ต้องเป็น number one เบอร์หนึ่งอย่างคุณโจอี้ทำไมถึงเลือกพรีเซนเตอร์เป็นคุณโจอี้คะ
ครับก็แน่นอนนะครับ ตอนที่เราหาพรีเซนเตอร์เนี่ยเราก็อยากจะหา character หรือบุคลิกเนี่ยนะครับของ คนที่ เหมือนกับแบรนด์ของเรานะครับซึ่งในความโด่งดังเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดถึงคุณโจอี้เนี่ยนะครับก็เป็นมีแฟนคลับมากมายนะครับ
ครับ
ทางในแง่ของเพลงเนี่ยก็100 ล้านวิวขึ้นไปเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของความดังเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วแต่ว่าที่เราประทับใจคุณโจอี้เนี่ยก็คือนิสัยแล้วก็บุคลิกนะครับซึ่งเป็นคนที่น่ารักนะครับ
ใช่
มีความเป็นมิตรแล้วก็เข้าถึงง่ายเหมือนกับแบรนด์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเองเหมือนที่คุณโจอี้บอกว่าก็ทานผลิตภัณฑ์เรามาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็คงจะไม่มีใครที่จะเหมาะสมไปกว่าคุณโจอี้ในการที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เรานะครับ
คุณโจอี้คะได้ฟังผู้บริหารของเราพูดอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เขินแล้วก็ชื่นใจมากเลยครับ <laughs>
เออชื่นใจ ชื่นใจ เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะว่าทานทิวลี่มาตั้งแต่ราคา 2 บาท
ใช่ครับ
แล้วมีโฆษณาตัวแรกด้วยใช่ไหม
ครับ
กับโฆษณาเป็นทิวลี่ทวิน
ครับ
ตอนนี้ก็มีเป็นทวินจัมโบ้อีก
ใช่ครับ
แล้วมาถึงนะคะทิวลี่บิ๊กบอมนะคะ ทีนี้ เราจะพูดถึงเรื่องโฆษณากันดีกว่าหนังโฆษณาเราแอบเห็นแล้วนะ ทุกคนได้ดูยังคะโฆษณาทิวลี่บิ๊กบอมของคุณโจอี้ ดูแล้วเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะเป็นยังไงบ้าง โฆษณาตัวนี้
โอ้มันอย่างที่บอกครับมันสนุกครับมันแล้วก็เห็นหน้าฟินๆในโฆษณานั้นผมอร่อยจริงนะนั่นน่ะ คือไม่ได้แสดงออกถึงความแบบไม่ได้เป็นการแสดงเลยนะครับมันอร่อยจริงนะครับมันเลยแบบว่า ผมอยากสื่อสารพอผมได้มาเล่นโฆษณาก็เลยอยาก present ความแบบว่าออกมาให้ถึงให้ทุกคนได้รู้ว่า ทิวลี่อ่ะก็คือมันคือ เป็น ขนมที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนได้ลองจริงครับก็เลย อินกับการได้แสดงโฆษณานี้มากครับ
ในโฆษณาโจอี้อินไหมคะ อยากเห็นสดๆไหมคะ
อุ๊ย
เอ้ย เราจัดให้เดี๋ยวนี้ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห โอ้โห ขอสัญญาณหน่อยนะคะ แกะแล้วนะคะ ฉีกปุ๊บนะคะทิวลี่บิ๊กบอมนะคะ เริ่มจาก
นี่ครับ
กัดค่ะ กัดปุ๊บ โอ้โห เจอข้าวพองกรุบกรอบ คาราเมลย้อมย้อมโห ช็อกโกแลตเข้มข้นโอ้โห อร่อยระเบิดฟินกระจายเคี้ยวหมดมาบอกนะคะ โอ้ หยอกหยอกหยอกหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วค่ะ อร่อยจนต้องร้องออกมาดังๆว่า
อร่อยเวเฟอร์อะไรเนี่ย
เก่งไหมเก่งไหม เก่งขอเสียงปรบมือค่ะ
อร่อยมากครับ ขอบคุณครับอร่อยมาก
เย้ อีกทีเห็นเขากินแล้วแบบฟินไหมจ๊ะ ฟินแบบนี้นะคะโอ้โหไม่หยุดเลยนะคะ สามารถหาซื้อได้เลยนะคะ ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ
ครับ
มีแทบทุกร้านเลยนะคะ ทีนี้นะคะขยับมาที่ผู้บริหารของเราบ้างนะคะ เรามีพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นคุณโจอี้แล้วทางแบรนด์ทิวลี่นะคะ มีแผนโปรโมทอะไรต่อเนื่องบ้างคะ
ก็เป็นสินค้าที่เรามีความหวังค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนอกจากหนังโฆษณาที่เราออกไปอย่างกระหน่ำแล้วเนี่ยเราก็จะมีการทำการตลาดแบบครบถ้วน 360 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทีวีแล้วก็สื่อดิจิทัลต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจะมีการแจกสินค้าตัวอย่างหรือว่า sampling เนี่ยมากกว่า 500,000 ชิ้น นะครับ 500,000 ชิ้นให้กับผู้บริโภคนะครับ
500,000 ชิ้นค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีการทำโปรโมชั่นเนี่ยในร้านค้าที่เราขายอยู่ทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจัดเต็มกับตัวทิวลี่บิ๊กบอมเลยนะครับ
โอ้จัดเต็มเป็นแบบนี้เลยนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงคำถามสุดท้ายอยากจะให้นะคะทั้งสองท่านฝากอะไรถึงแฟนๆทิวลี่
ครับ
เริ่มจากคุณโจอี้ก่อน
ครับ ปืนต้องขอบคุณคุณฐานันมากๆแล้วก็ขอบคุณ ทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนเลยนะครับที่ให้โอกาสผมนะครับได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ทิวลี่บิ๊กบอมซึ่งก่อนอื่นผมบอกว่าผมต้องบอกไว้ก่อนว่า ไม่คิดไม่ฝันมากๆนะครับเพราะว่า ตั้งแต่เด็กก็ทิวลี่ก็อยู่คู่กับผมมานาน คือตอนเด็กเราอยากกินขนมดีๆเพราะอยู่บ้านนอกผมไม่ได้มีคือ ก็แบบเราไม่ได้มีโอกาสที่จะได้กินขนมดีๆบ่อยนักจนมีทางเลือกก็คือทิวลี่เป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ จนมาวันนี้ผมได้เหมือนโตมากับทิวลี่นะครับแล้วก็ได้มาจนมาเป็นทิวลี่บิ๊กบอมผมรู้สึกว่าขอบคุณที่ ให้โอกาสผมมากๆผมก็จะพยายามทำหน้าที่ที่ได้รับมานี้อย่างเต็มที่แล้วก็ฝากพี่น้องชาวไทยนะครับ ลองเข้าไปทานไปชิม ผมอยากบอกว่านี่คือขนมที่คู่ควรแก่คนไทยอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
นะคะอร่อยเวเฟอร์อะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ฝากกิจกรรมด้วยนะคะสามารถตามกิจกรรมนะคะของทิวลี่แล้วก็โจอี้ได้ทาง
ครับ
Facebook ทิวลี่แล้วก็สามารถ add ไลน์เป็นเพื่อนกับทิวลี่ได้นะคะ @ทิวลี่th นี่เองค่ะ
ครับ
ทีนี้คุณฐานันฝากแฟนๆทิวลี่บ้างค่ะ
ครับก็เหมือนกับน้องโจอี้นะครับคือสิ่งแรกเนี่ยผมอยากจะฝากตัวทิวลี่บิ๊กบอมเพราะว่าเป็นสินค้าซึ่งเรามั่นใจว่าทุกคนนะครับถ้าได้ลองชิมเนี่ยจะต้องติดใจมากนะครับแล้วก็เราทำราคาเนี่ยให้ทุกคนจับต้องได้นะครับจะได้เปิดมิติความอร่อยไปด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมก็อยากฝากแบรนด์ทิวลี่เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมลืมบอกไปว่าเราล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลนะครับ Top Influential Brand
โอ
นะครับของเวเฟอร์ซึ่งเป็นเกียรติกับแบรนด์เรามากนะครับแล้วก็เรามีสินค้าเยอะแยะไปหมดนะครับ
้
ล่าสุดเนี่ย เราก็มีสินค้าที่เราเรียกว่าตัว Mix Fruit นะครับ ออกมาเนี่ยครับเพื่อฉลอง Pride Month นะครับหรือว่าเดือนนะครับที่เป็นเดือน Pride เนี่ยนะครับก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับก็ขออยากให้ทุกคนนะครับได้ลองชิมผลิตภัณฑ์ของทิวลี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบิ๊กบอมหรือตัวอื่นด้วยก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะถัดมานะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารและคุณโจอี้ถ่ายภาพนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ เชิญได้เลยนะคะ โอเคค่ะนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าถ่ายไม่ทันนะคะ สามารถยกมือให้สัญญาณบอกได้นะคะ พี่ๆสื่อมวลชนตรงกลางนะคะ เชิญตรงกลางบนเวทีเลยนะคะ